ครับท่านโฆษกครับขออนุญาตสอบถามประเด็นร้อนเรื่องนี้เพิ่มเติมหน่อยนะครับหลังจากที่วันนี้ช่วงบ่ายๆได้แถลงความคืบหน้าไปตกลงแล้วณตอนนี้มีตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยทั้งหมดกี่นายกันแน่ฮะสามหรือสี่ครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้จากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสองนายแล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลสองนายนะครับ ก็จะเป็นสี่นายครับ
เป็นสี่นายอีกหนึ่งนายที่เพิ่มเข้ามานี่เขาตกลงเขาทำหน้าที่อะไรนะครับประสานกับทัวร์หรือยังไงเนี่ยฮะ
เอ่อหนึ่งนายเนี่ยเป็นคนรับงานแหละครับแล้วก็เผอิญไม่ว่างก็เลยโทรติดต่อให้กับื
อ ม
ร้อยตำรวจเอกสมพลเนี่ยทำหน้าที่แทนครับ
ครับครับแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราสืบทราบมาจะมีมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าประชาชนหลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อว่าเอ๊ะตำรวจแค่ สามสี่ นายเนี่ยเขาจะทำกันเองแค่นี้เหรอหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ครับก็คงต้องเอ่อขยายผลแล้วก็ สอบสวนนะครับแล้วก็สืบสวนไปด้วยในเรื่องของมีใครที่ทำมากกว่านี้หรือไม่ก็ทำให้ครบครบทุกมิตินะครับเพราะว่าเราคงต้องเอ่อมีการเปิดเผยต่อทั้งประชาชนและสื่อมวลชนให้ทราบว่าว่าเคสอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่หรือเป็นกระบวนการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับครับซึ่งจากการสอบถามหรือว่าสอบปากคำตำรวจทั้ง สามสี่ นายเบื้องต้นเนี่ยเขาได้บอกไหมครับว่าเขาทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
จริงๆเขาก็ให้การเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของการทำเนี่ยเราคงต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าการที่จะให้ข่าวในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้มันไม่จริงเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวอาจจะสร้างความสับสนเสียเปล่าๆแต่ในเบื้องต้นเนี่ยในเคสนี้ก็จะมีคนกลางซึ่งเป็นคนที่อยู่ในแวดวงที่เป็นรถเช่านะครับได้มีการติดต่อเข้ามาเพื่อให้ดำเนินการแต่ในส่วนเคสอื่นก็ดีนะครับหรือว่าจะจริงหรือไม่ก็ดีเนี่ยขอเวลาสักวันสองวันเนี่ยก็จะคงจะพอทราบนะครับก็ขอให้ทวนสอบกันอีกนิดนึงว่าว่าสิ่งที่ได้รับข้อมูลมาเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ
อืม ครับ อา อืม ครับ ครับ เอ๊ะคนกลางที่ว่าที่บอกว่าให้บริการรถเช่านี่เป็นเจ้าของธุรกิจทั่วๆไปใช่ไหมครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นเหมือนกับว่าคนที่รับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการทางด้านรถยนต์มากกว่าเป็นรถหรูเป็นเหมือนกับเอาผาดเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่นักท่องเที่ยวเช่ามาเนี่ยเขาก็จะจะเป็นคนดำเนินการเกี่ยวเรื่องรถคราวนี้เขาไปเจอ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยในงานงานหนึ่งก็เลยมีการแลกเบอร์กันไว้พอเวลาที่เขาอาจจะ
อืม
มีลูกค้าต้องการการบริการก็ก็เลยติดต่อทางตำรวจขึ้นมาครับ
ครับถ้าอย่างนั้นแล้วข้อมูลก่อนหน้านี้ที่บอกว่าตำรวจสามนายได้รับการประสานจากคนขับรถของรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ยอันนี้จริงไม่จริงเราสามารถยืนยันได้เลยไหมครับเพราะว่าเห็นรัฐมนตรีก็ออกมาปฏิเสธกันหลายคนแล้ว
จริงๆต้องต้องต้องเรียนตรงๆว่าได้ข้อมูลมาตลอดเนี่ยก็ไม่มีไม่มีเช่นนั้นนะครับ
ครับ
ครับไม่มีข้อมูลเช่นนั้นครับ
อ๋อ ครับ ๆ เอ่อ อีกหนึ่งเรื่องที่หลาย จริง ๆ มันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับที่ประชาชนยัง ยังสงสัยอยู่นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีรถเนี่ยตกลงเป็นรถส่วนตัวใช่ไหมครับ คือ คือดูเผิน ๆ คือมันเป็นรถหลวงชัด ๆ แต่ว่าเห็นข่าวเบื้องต้นบอกว่าเป็นรถส่วนตัวทั้งรถเก๋งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ อย่างเงี้ยครับ
ครับ ทั้งสองคันเป็นรถส่วนบุคคลนะครับ รถ
อืม
จักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์เนี่ยในกรณีที่รถจักรยานยนต์ก็เอาไฟในอุปกรณ์ไซเรนแสงวับวาบเนี่ยมาติด
ครับ
ส่วนรถยนต์เนี่ยก็มีสัญญาณไฟวับวาบแล้วก็มีเครื่องหมาย
อืม
ตราราชการมาติดจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นความผิดอาญาเหมือนกันก็ต้องต้องดำเนินคดีครับ
ครับ ๆ แล้ว เอ่อ จริง ๆ แล้วถ้า ถ้า อันนี้ อันนี้ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตำรวจทั้ง สองสามสี่ นายเนี่ย เขาไม่ได้ไปรับงานแบบนี้ แต่ว่าเอารถไปแต่งในลักษณะที่เป็นเหมือนรถหลวงเนี่ย คือก็มีความผิดอยู่ดีถูกต้องไหมครับ?
คือแต่งแล้วก็นำมาใช้เนี่ยเป็นความผิดดีครับ
อ๋อ แล้ว แต่จริง ๆ แหม ผมก็อยากจะถามเพิ่มเติมว่า การที่ออกมารับงานถึงขั้นที่ใช้คำว่ารับงานพิเศษหรือจ็อบพิเศษ แล้วใส่เครื่องแบบแบบนี้เนี่ย ทางตำรวจทั้ง สามสี่ นายได้ให้เหตุผลไหมครับว่ายังไง คือเงินไม่พอใช้หรือว่ายังไงครับ ตรงนี้พอจะเปิดเผยได้ไหมครับ?
ก็ต้องก็ต้องเอ่อสอบปากคำไปถึงจุดนั้นด้วยนะครับว่าว่าเป็นยังไงกันแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราเราเราเห็นว่าในสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันผิดแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าทางสำนักงานชาติเนี่ยไม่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 มีนโยบายแล้วก็ไม่ไม่สามารถทำได้ในเรื่องของวินัยเนี่ยก็แน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องอาญาเนี่ยคงจะต้องมาพิจารณากันในเรื่องรายละเอียดนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ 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 คือตอนเนี้ยนะครับ เอ่อ ท่านโฆษกครับ ใน ในสังคมออนไลน์เนี่ย คนคุยกันเยอะมากนะครับว่า พอมีข่าวเรื่องของการลงโทษทางวินัย หรือว่าทางอาญาออกมา ในมุมของพี่น้องประชาชนหลายท่านก็บอกว่า อื้อฮือ โทษมันเบาจังเลย แบบนี้มันจะกลายเป็นช่องโหว่ให้ตำรวจเนี่ยเอารถไปแต่ง แล้วก็ไปรับงานแบบนี้เพื่อหารายได้เสริมหรือเปล่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วโทษมันเบาเกินไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออผมคิดว่าตามระดับทันนะครับก็ต้องดูพิจารณาในเรื่องของความผิดแล้วก็การกระทำมาประกอบกับข้อกฎหมายระเบียบต่างๆคิดว่าคงคงยังด่วนสรุปไม่ได้หรอกครับว่าโทษจะเป็นถึงขั้นไหนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันคงจะต้องมีเรื่องของแง่มุมในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่นะครับแง่มุมในเรื่องของการใช้รถในลักษณะที่ว่ามาดัดแปลงแล้วก็มานำกระบวนนะครับแง่มุมในเรื่องอำนวยความสะดวกในสิ่งที่ตัวเองมีหน้าที่เข้าเวรหรือว่ามีหน้าที่จะต้องไปทำอย่างอื่นให้ประชาชนก็คงก็คงยังยังไม่สรุปนะครับว่าจะมีแค่นี้แค่นั้นวินัยขนาดนี้ขนาดนั้นแต่ว่า
อืม อืม ครับ อ๋อ
เราต้องรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงมาเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็ประชุมก็พิจารณากันว่าจะมีโทษขนาดไหน
ครับ ๆ แล้วอีกประเด็นหนึ่งคนก็เลยถามลามไปจนถึง เอ่อ ในสนามบินขั้นตอนต่าง ๆ ที่บอกว่ามีการลัดคงลัดคิวได้ อย่างเงี้ยครับ VIP Fast Track เปิดช่อง ตม. ที่บางคนก็บอกว่ามีอยู่แล้ว อันนี้โฆษกพอจะยืนยันได้ไหมครับว่า เออ มันมีจริง ๆ แต่ว่า ก ถ้าท่านอื่นนี่อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดว่าเป็นตำรวจไปรับ อย่างงี้หรือเปล่าครับ?
ผมผมคิดว่าในเรื่องกฎระเบียบของทั้งสนามบินทั้งการท่า ทั้งท่องเที่ยวทั้งตมเนี่ยมีชัดเจนครับเราไม่ได้อำนวยความสะดวกใครเป็นพิเศษเพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์นะครับแต่ลักษณะของการอำนวยความสะดวกนั้นนะครับก็ก็มีมีหลักเกณฑ์อยู่เหมือนกันในเรื่องของการประชุมนานาชาติมีแขกบ้านแขกเมืองนะครับเรื่องของการที่เดินทาง
อืม ครับ
ของราชการต่างๆที่เป็นหมู่คณะที่ไปเป็นเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับแต่ในส่วนอำนวยความสะดวกเพื่อนักเที่ยวบางกลุ่มเพื่อได้รับผลประโยชน์เนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ๆ ตอน ตอนนี้ เอ่อ อยากจะทราบเป็นความรู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ถามมาเยอะว่า เอ่อ แบบนี้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยสามารถใช้บริการได้ไหม อะ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเกิดไปเป็นกันหมู่คณะแบบรถทัวร์ สิบ คัน อย่างเงี้ยครับ เราสามารถบอก เฮ้ย ให้คุณตำรวจมาช่วยนำให้หน่อยได้ไหมเพื่อความปลอดภัย หรือมันมีหลักกงหลักเกณฑ์ยังไงกันบ้างครับ?
คือหลักเกณฑ์สำหรับรถนำเนี่ยมีประกาศไว้ตามมติครม.เมื่อเดือนกันยาปี สี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เราได้ก็ถือปฏิบัติแล้วก็มีการกำชับให้ปฏิบัติตาม มาตลอดในเรื่องของคร่าวๆเนี่ยในการจะให้รถนำหรือการขอรถนำเนี่ยจะมีรถนำที่เป็นปกติ ก็คือข้าราชการในส่วนของการเมืองนะครับแล้วก็มีบุคคลที่ดำรงตำแหน่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาง
อืม
ตำแหน่งต่างๆที่บัญญัติไว้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่สองเนี่ยก็คือนำขบวนเป็นครั้งคราวตรงจุดนี้ถ้าเกิดในภายในกรุงเทพเองเนี่ยก็จะเป็นท่านผู้การจราจรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดต่างจังหวัดก็คือนอกจากกรุงเทพกรุงเทพผู้การทางหลวงก็จะมีอำนาจในการพิจารณา
ครับ
นะครับ
ครับ
ในส่วนของท่านผบ.ตรเนี่ยก็จะพิจารณาได้ทั่วราชอาณาจักรแล้วก็เป็นรายๆไปเพราะจุดนี้เนี่ยในการพิจารณาจะมีสองส่วนเหมือนกันส่วนแรกคือให้คำนึงถึงความปลอดภัยถ้าเกิดขบวนเนี่ยมีลักษณะที่ว่ามีขบวนยาวนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เดินการเดินทางก็อาจจะมีลักษณะที่ต้องการความปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นที่ขับรถ
อืม ครับ
อยู่บนทางเหมือนกันเนี่ยเราก็จะพิจารณาส่วนที่สองเนี่ยก็คือเหตุหลักการและเหตุผลก็ต้องเป็นไปโดยประโยชน์นะครับประโยชน์แรกสุดเนี่ยก็เป็นประโยชน์ของประเทศชาติน่าจะเป็นขบวนของ แขกบ้านแขกเมืองนะครับขบวนในการประชุมนานาชาติแล้วก็เหตุผลก็คือในเรื่องของเป็นไปโดยประโยชน์ของทางราชการหรือประโยชน์ของคนหมู่มากเช่นรถบัสเนี่ยต่างๆที่ไปทำภารกิจต่างๆเนี่ยอาจจะมีจำนวนมากเมื่อขับไปแล้วเนี่ยไม่มีการดูมีรถนำขบวนเนี่ยก็เกิดเกิดอันตรายในพื้นที่ต่างๆก็ก็จัดให้แต่หลายอย่างก็ต้องขึ้นอยู่องค์ประกอบว่าเรามีรถไหมมีคนพร้อมไหม
ครับ ครับ อืม
ด้วยก็ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นมาตรฐานว่าทุกอย่างจะต้องมีเท่านี้เท่านั้นนะครับแต่ที่แน่ๆคือไม่ไม่มีการรับผลประโยชน์จากเรื่องของการไปนำต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าจนถึงวันนี้ที่เป็นข่าวมาหลายวันพอสมควรแล้วเนี่ย เราได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนท่านนี้ไหมครับ คือต้อง ต้องเรียกเขามาคุยไหมครับ หรือว่ายังไง?
จริงๆแล้วตัวหลักก็ควรจะต้องเรียกกันนะครับแล้วทางคณะทำงานในเรื่องของการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยก็คงจะต้องมีการติดต่อไปเพื่อที่จะได้ได้รับทราบข้อมูลให้ครบถ้วนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วมี มีข่าวมาว่าจะเรียกคนที่เอาคลิปมาใส่ซับไทยมาพูดคุยด้วยเหรอครับ เห็นว่ามีบางส่วนแปลผิดพลาดหรือยังไงครับตรงนี้
เอ่อตรงจุดนี้ก็ยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่าในในคลิปเนี่ยเรายึด เรายึดเอ่อที่หลักคือคนที่เป็นนักท่องเที่ยวผู้จีนเป็นหลักก่อนแล้วเราก็คงก็ต้องมีการแปลซ้ำอีกครั้งนะครับไม่เป็นไรครับเรื่องคลิปเนี่ยเราคงต้อง
อ๋อ ครับ
ต้องต้องดูหลักก่อนที่ว่าเขาพูดว่าอย่างไรถ้าเกิดไม่ตรงก็คงต้องยึดหลักที่เขาพูดมานะครับก็คงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแปลครับ
อืม ครับ ครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ณ วันนี้ เอ่อ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งคนไทยเองก็จับตามอง คนจีนเองก็จับตามอง บางส่วนนี่ถึงขั้นบอกว่ามีเงินนี่ซื้อได้ทุกอย่างเลย และทำให้ทางสตช.เนี่ยเสียหายพอสมควร ตรงนี้โฆษกมีอะไรอยากชี้แจงเพิ่มเติมไหมครับ?
เอ่อเรื่องที่กระทบต่อภาพลักษณ์เนี่ยก็แน่นอนละครับก็คงกระทบต่อภาพลักษณ์แต่เงินซื้อได้ทุกอย่างนั้นคงจะต้องพูดต่อด้วยว่าซื้อแล้วเนี่ยผลของการกระทำดังกล่าวนั้นน่ะก็คงไม่เป็นไม่เป็นที่ยังคาดหวังก็คงต้องโดนโทษนะครับถ้าถึงวินัยถึงอาญาก็คงต้องโดนเพราะฉะนั้นก็คงต้องประชาสัมพันธ์ด้วยในส่วนของหมู่ข้าราชการตำรวจแล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับทางพี่น้องประชาชนเมื่อพบเห็นในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็ก็แจ้งมาได้นะครับของที่พวกเรานะครับก็เราสำนักงานชาติเนี่ยเราก็พร้อมที่จะต้องจะต้องปฏิบัติตัวนะครับแล้วก็ทำในเรื่องของหน้าที่นี้เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับก็ก็พร้อมที่รับฟังข้อมูลฟังข้อคิดเห็นทุกๆด้านนะครับทุกๆเรื่องครับ
ครับ ท่านโฆษกผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งได้ไหมครับว่า เอ่อ ได้มีการสอบถามตำรวจ สามสี่ นายแล้วหรือยังครับว่าเงินที่ได้มาจากคนจีน หกพัน เจ็ดพัน รวมไปถึง สองร้อย ที่บอกว่าเป็นทิปหรือเป็นค่าทางด่วนเนี่ยนะครับ คือเข้ากระเป๋าใครครับ หรือว่าไปหาร สาม หาร สี่ กัน
ครับจริงๆแล้วเราก็สอบถามหมดแล้วล่ะครับแต่ว่าบางอย่างผมผมขอไว้ก่อนละกันว่ามันมันยังไม่สุดตรงจุดที่ว่าเราคงต้องทวนสอบอย่างที่ผมพูดนะครับเพราะผมว่าพูดได้แต่พูดไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ่อมันไม่ตรงตามนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางประชาชนจะยิ่งเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปใหญ่แต่ผมก็ก็ก็เรียนตรงๆว่าเขาก็ตอบมาแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าจริงอย่างที่ตอบหรือเปล่านะครับในส่วนของเงินนั้นเนี่ยเขาก็ตอบมาว่าเออเป็นค่าทางด่วนแต่ผมบอกตรงว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดแก้ตัวให้ใครหรือว่า
อืม ครับ ครับ ๆ ครับ
เป็นยังไงแต่ว่าชี้แจงข้อเท็จจริงไว้ก่อนแต่ว่าบทสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็คงต้องมาดูอีกครั้งนะครับ
ครับผม อะ ท้ายที่สุดแล้ว เอ่อ ท่านโฆษกทั้งตัวท่านเองรวมไปถึง ผบ.ตร. ช่วงนี้เหนื่อยไหมครับ <chuckles> โดนหนักมากเลยครับ หลายกรม หลายคดี หลายข่าวเหลือเกินครับตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง <chuckles>
ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ยังคิดถึงว่าเออมีความเหนื่อยหรือว่าเป็นยังไงบ้างก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ยังระลึกถึงแต่ผมผมต้องเรียนตรงๆว่ากำลังพลเราเยอะนะครับสองแสนกว่านายแล้วก็การปฏิบัติทุกขั้นตอนตั้งแต่ใส่เครื่องแบบจนถึงถอดเครื่องแบบเนี่ยกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชน
อา อืม
ทุกคน
ครับ
นะครับไม่ว่าเราจะต้องทำงานยังไงก็คือทำงานถ้าเกิดว่ามีหลายคนที่ก็ทำงานอย่างเข้มแข็งนะครับแต่หลายคนบางคนก็ทำให้องค์กรที่มีส่งผลต่อภาพลักษณ์เราคงต้องแก้นะครับแล้วคงต้องต้องดำเนินการตาม ในสิ่งที่เขาต้องทำมาก็คือถ้าเกิดผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับก็ต้องลงโทษกันนะครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องของวินัยหรือเรื่องอาญาแต่ว่าในส่วนที่ทำงานอยู่ก็ก็อยากจะให้กำลังใจว่าก็คงต้องทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับครับ
ครับ ครับ อืม ๆ ครับ ๆ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ รบกวนสอบถามท่านโฆษกเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณอ๊อฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ